แบบนี้นะครับ
วันนี้มางานแต่งที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเดี๋ยวพาท่านไปชมกันค่ะ
คุณแม่ทองแดงและคุณพ่อหนูพลเขตปัญญา คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวเวลาของเรา8 นาฬิกา 9 นาทีไม่ทันนะพ่อเนาะเราก็เลื่อนไปก็ได้สัก 8นาฬิกา 29 นาทีก็ได้นะครับตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่กำลังเดินทางมานะครับขอบพระคุณมากๆวันนี้เจ้าภาพดีใจและชื่นใจเป็นที่สุดครับได้ต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่คุณปู่คุณย่าที่น่ารักครับและ
วันนี้นะคะเป็น เช้าของวันที่ 23 นะคะเราก็จะมาเริ่มเข้าพิธีงานกันแล้วนะคะญาติก็มารวบรวมกันแล้วนะคะ ญาติพี่น้องมากมาย หลายคนเข้ามาแล้วนะคะนี่พี่เขยใหญ่พี่สาวนะคะ มาแล้วค่ะ
เพื่อนนะครับของเจ้าภาพของเราครับเพื่อนของโรงแรมเพื่อนของคุณพ่อหนูพลในวันนี้นะครับต้องบอกว่าเจ้าภาพดีใจ
บี น้องไลลาลีอาก็มานะคะ หลาน ย่าวรดานะคะนะคะ
ต้อนรับทุกท่านในวันพิเศษของทั้งสองครอบครัวและนะครับเจ้าภาพของเราวันนี้จะเดินต้อนรับคุณโจของที่เดินต้อนรับแขกทุกท่านนะครับในวันพิเศษของทั้งสองครอบครัวครับขอบพระคุณทุกความรักขอบพระคุณทุกความสุขที่ส่งมอบให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวร่วมเดินทางมาเป็นสักขีพยานให้กับคุณปุ๋ยและคุณโจของเราในวันนี้ที่เป็นคู่สร้างคู่สมครับที่เป็นคู่ชีวิตคู่เศรษฐีครับเจ้าภาพขอบพระคุณมากๆสองครอบครัวเป็นความแผ่นเดียวกันเลยมีความรักของคุณปุ๋ยและคุณโจนะครับเป็นพรหมลิขิตเป็นวาสนาที่จะนะครับไม่พร้อมจะขออนุญาตเลื่อนออกไปเป็นเวลาประมาณ8:29
โอเคลูกสาวใหญ่ค่ะเดี๋ยวจะพาท่านเข้าไปชมภายในก่อนนะคะ อันนี้นะคะเป็นรูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ นี่ค่ะทางนี้ รูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่หน้างานนะคะ โทษนะคะคุณป้าค่ะ โทษนะคะคุณลุงค่ะ นี่เรา มานี่นะคะ อยู่ หน้านี่ชุดญาติญาตินะคะ
นาทีนะครับเดี๋ยวตอนนี้ให้ช่างภาพของเราได้บันทึกภาพสวยๆนะครับเก็บบรรยากาศนะครับให้กับบ่าวสาวนะครับลงแม่และต้อนรับคุณคุณทั้งสองครับ
อันนี้ญาติญาติก็ มานะคะ รวมนะคะกำลัง ทำพิธีการนะคะเริ่มถ่ายรูปช่วงเช้าก่อนนะคะ
คุณพ่อคุณแม่จะมีโอกาสมีช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับขบวนขันหมากครับที่จุดนัดพบจุดเดิมเลย
ถามใครล่ะ
นะครับตอนนี้ทีมงานของโสภากาฬสินธุ์ครับเราได้ไปเตรียมความพร้อมเตรียมตัวนะครับให้กับ
โอ้ อ๋ออันดอกไม้ป้าฟังไปถามป้าสวยป้าก็รู้
ขบวนขันหมากของเราที่จะเคลื่อนแล้วล่ะเรียนเชิญนะครับญาติพี่น้องทุกท่านครับจากสกลนครครับเรียนเชิญญาติพี่น้องของกาฬสินธุ์ด้วยเช่นเดียวกันนะท่านไหนที่จะแห่ขบวนขันหมากเราไปพร้อม
กำลังถ่ายรูปกันนะคะ อันนี้ชุดนี้คือ ครอบครัวของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ น้องสาวแดงดอกไม้สดนะคะ
ฝั่งนี้รบกวนขยับก่อนนิดนึงนะครับคุณแม่ครับขอบคุณมาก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 ครับ
เออ
กล้องนี้กล้องหลักนะครับ
อ๋อ
อ๋อโอเคครับแบบนี้ได้ครับหนึ่งสอง mini heart ครับ อีกครั้งนะครับ
ครับมองกล้องนะดีๆนะ โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามขอ mini heart ครับ mini heart หนึ่งสองสาม ดอกไม้บานหน่อยหนึ่งสองสาม น่ารักน่ารักหนึ่งสองสาม เจ้าบ่าวเท่ๆไปก็ได้ นั่นแหละ โอเค
ครับมีสแกนรับรูปด้วยนะครับ
ไปตามลำดับตามลำดับ
กว้างๆอีก โอเคโอเคโอเค กว้างครับ สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
ครับ mini heart ครับ mini heart มานะครับ
แป๊บนึงนะครับมือถือก่อนได้ครับมองมือถือก่อนได้ครับ
ไปครับ mini heart นะครับหนึ่งสองสามหัวใจใส่แก้มครับหนึ่งสองสาม
สามารถสแกนได้เลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่กล้องก่อน
ใช่
กล้องนี้นะครับอีกครั้งนะครับหนึ่งสอง นิ้วโป้งจ้าหนึ่งสอง mini heart อีกครั้งครับหนึ่งสอง
การในช่วงเช้าได้ครับ ท่านไหนจะร่วมบันทึกภาพช่วงนี้มีเวลาประมาณ 5 นาที ไม่เกิน 10 นาทีนะครับ จะได้เข้าสู่ช่วงฉลองมงคลสมรสครับ น่าจะพร้อมกันแล้วนะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมจะชนแก้วอย่างเป็นทางการหรือยัง เรามาร่วมสนุกครับกับช่วงฉลองมงคลสมรสของคุณปุ๋ยปาริดาเขตปัญญาและคุณโจรัชตะศักดิ์ปรีชากุลปรบมือต้อนรับฟรีเดย์แบนด์
ใช่สักครู่
วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตาครับ อันนี้คือสายเลือดของคุณแม่แดง เป็นครอบครัวของ ครอบครัว เจ้าสาวเป็นฝ่ายของคุณแม่แดงครับ ต่อไปเป็นฝ่ายของคุณพ่อพลได้เข้าสู่ช่วงพิธีบายศรีสู่ขวัญตามประเพณีอีสานครับ วันนี้ทุกท่านจะได้ร่วมอวยพรผูกแขนให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาว คุณปุ๋ยปาริดาเขตปัญญา และคุณโจรัชตะศักดิ์ปรีชากุลบ่าวสาวเดินผ่านใครปรบมือดัง ๆ และส่งเสียงต้อนรับด้วยนะ กล้องดูก่อนไหมครับ
พี่ใครถ่ายรูป
โอเค ได้อยู่ครับได้อยู่ครับกว้างพอกว้างพอ
ได้อยู่ได้อยู่ อบอุ่นมาก
กว้างพออยู่ครับ โอเคหนึ่งสองกล้องมือถือก่อนนะครับ กล้องนี้นะครับหนึ่งสองกล้องใหญ่ครับกล้องใหญ่ครับ
สวยมากครับ
mini heart
คุณปุ๋ยควงแขนได้เลยนะจ๊ะรูปต่อไปใช่แล้วควงแขนได้เลยครับ
หยิกแก้มหยิกแก้มหยิกแก้มหนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสอง ครั้งครับอีกครั้งอีกครั้ง
หยิกแก้มตัวเองนะ
ปิดเนียงปิดเนียงปิดเนียง
ห้ามหยิกแก้มคนอื่นนะ
ปิดเนียงปิดเนียง
ช่างภาพบอกหยิกแก้มหยิกแก้มพิธีกรก็หยิกเหมือนกัน
เอาหัวใจหัวใจหน่อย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 
เอาหัวใจหน่อย
เอียงคอน่ารักขึ้น 200%เอียงคอน่ารักขึ้น 200%เฮ้หน่อยเฮ้หน่อยเฮ้หน่อยสุดท้ายแล้ว
ตัวกลมน่ารักมาก